สวัสดีครับ พบกับผมโป้หรือเซียนโป้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีบอลเด็ด 3 ตัวเน้นๆ มาฝากพี่ๆคนดูด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ เป็นคู่พบกันระหว่างคิโลนานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาราเบสนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของคิโลนานะครับ ชนะเอาไปได้ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของอาราเบสนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 และก็แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดที่เจอกันของคู่นี้นะครับ เป็นคิโลนานะครับ ชนะ 1 อาราเบสชนะ 1 และก็เสมอกันไปที่ 1 นัดนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านคิโลนานะครับ ยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นคู่พบกันระหว่างอัตตาลันตานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่านะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตี 2:45นะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของอัตตาลันตากันนะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของซาแลนิตาน่านะครับ ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ สถิติ 3 นัดล่าสุดของคู่นี้นะครับ เป็นอัตตาลันตาชนะ 1 ซาแลนิตาน่านะครับ ชนะ 1 และก็เสมอกันไปที่ 1 นัดนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอัตตาลันตานะครับ ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่พบกันระหว่างเบอร์มิงแฮมนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของเบอร์มิงแฮมกันนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 และก็แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของเลสเตอร์นะครับ ชนะเอาไปได้ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ 3 นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะครับ เป็นเลสเตอร์นะครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ คู่นี้ผมฟันธงไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ